สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของกล้องติดรถยนต์รุ่นใหม่จากแบรนด์ Proof นะครับผม ชื่อรุ่นว่า Platinum Edition 2 เรามาดูกันว่ากล้องติดรถยนต์รุ่นใหม่จาก Proof นั้นให้อะไรมาบ้างและมีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆในกล้องตัวนี้บ้างนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับ เริ่มจากในส่วนของ Packaging นะครับ ก็เช่นเคยครับ Proof จะมาในส่วนของ Packaging ที่มีสีน้ำตาลเขียว ดูพรีเมียมนะครับ แล้วก็ด้านหลังกล่องก็จะบ่งบอกในส่วนของสเปคต่างๆนะครับของกล้องตั้งแต่เรื่องการบันทึก resolution ของวิดีโอ resolution ของ image แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยมาใช้เซ็นเซอร์ของ Sony IMX Series นะครับ แล้วก็เคลมว่าเป็นในส่วนของการบันทึกที่เป็น Super Night Vision นะครับผม เป็นเลนส์แก้ว 6 ชั้นนะครับ แล้วก็มีองศาที่เพิ่มขึ้นถึง 175 องศาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องมีอะไรให้มาบ้างนะครับ ครับ ในส่วนของกล้อง Platinum Edition 2 นะครับ ก็แรกเริ่มเปิดมาก็เช่นเคยครับ ใบรับประกันจาก Proof นะครับ เงื่อนไขการรับประกันก็บอกว่าข้อกำหนดระยะเวลาการประกันคือ 345 วันก็คือ 1 ปีนั่นเองนะครับนี่ก็มีปั๊มวันที่มาคร่าวๆว่ารับประกันถึง 31 มกราคม 2560 นะครับผม อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของ Proof เลยนะครับ ในส่วนของตัวกล้องนะครับ ก็จะอยู่ในซองพลาสติกกันรอยอีกทีนะครับผม มีปิดซีลพลาสติกกันรอยหน้าจอกับหน้าเลนส์นะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับ จะเป็นในส่วนของ car charger นะครับ รุ่นนี้ใช้ car charger ในส่วนของUSB port ที่เป็น 2.0 นะครับ ในส่วนของขายึด รุ่นนี้จะเป็น holder ที่เป็นตัวดูดกระจกนะครับ สังเกตว่าตัวที่เป็นขายึดจะเป็นเกลียว นะครับยึดกับตัวกล้องแล้วก็ ปรับในส่วนขององศากล้องหรือมุมมอง ได้ค่อนข้างแบบ หลายทิศทางนะครับผม ก็น่าจะ support กับรถทุกรุ่นนะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งจะเป็นในส่วนของ สาย USB นะครับที่จะเอาไว้ใช้กับในส่วนของการต่อคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น USB 2.0 เช่นกันนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ User Manual นะครับ ในส่วนของเวอร์ชันที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เวอร์ชันที่เป็น ภาษาไทยนะครับ ก็ใช้งาน ใครที่เป็นมือใหม่เกี่ยวกับ ด้านการที่จะใช้กล้องติดรถยนต์ก็อาจจะต้องพึ่งคู่มือนิดนึงนะครับซึ่งในหลายๆรุ่นเนี่ยจะไม่ค่อยมีคู่มือภาษาไทยให้มานะครับผม ครับทีนี้มาดูในส่วนของเมนูของกล้องติดรถยนต์ Platinum Edition 2 นะครับ เริ่มแรกเราก็ ต่อในส่วนของ ช่องจ่ายไฟนะครับ USB จะเป็นด้านขวา นะครับ เสียบปุ๊บกล้องก็จะทำงานอัตโนมัติเลย จะสังเกตได้ว่า สถานะขึ้นว่ากล้องกำลังบันทึกไฟล์อยู่นะครับ ทีนี้ให้เรากดในส่วนของปุ่มด้านขวานะครับเรียกว่าโอเค หนึ่งครั้งนะครับเพื่อให้กล้องหยุดทำงาน ทีนี้เรามาดูในส่วนของเมนูนะครับเมนูก็คือปุ่มด้านซ้ายนะครับ เมื่อกดหนึ่งครั้งก็จะเข้าไปในส่วนของเมนูที่ตั้งค่าต่างๆนะครับของไฟล์วิดีโอก็คือ ความละเอียด นะครับตั้งแต่ 1080p 720p WVGA แล้วก็ VGA นะครับผม ในส่วนของรอบบันทึกก็จะมี2นาที3นาที5นาทีนะครับแล้วก็บันทึกแบบ ยาว อันนี้เป็นโหมดพิเศษนะครับในส่วนของกล้อง Platinum Edition 2 ก็คือ Time Lapse Record นะครับ ก็มีมาให้ทั้งหมด 100 ms 200 ms แล้วก็ 500 ms นะครับ ก็โหมดนี้ค่อนข้างพิเศษตรงที่ว่าในส่วนของการบันทึกเนี่ย มันจะลดระยะเวลาของการบันทึกได้เยอะพอสมควรนะครับอย่างเช่น เราบันทึก3นาที อย่าง 100 ms อาจจะเป็น4เท่าของวิดีโอ3นาทีนะครับ ก็อย่างใส่เมม16 จิกนี่ก็บันทึกได้แทบจะทั้งสัปดาห์เลยนะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นในส่วนของโหมด WDR นะครับ การจับภาพเคลื่อนไหว นะครับ รุ่นนี้ก็มีมาให้ การบันทึกอัตโนมัติ การบันทึกเสียง การบันทึกวันที่นะครับ G-sensor นะครับ Parking Monitor ในกรณีที่ ผู้ใช้ จอดรถไว้นะครับ แล้วมีคนเข็นมากระแทกหรือว่า ได้รับแรงสั่นสะเทือนนะครับ กล้องก็จะทำการบันทึกให้อัตโนมัตินะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของเมนู การตั้งค่า ในด้านวันที่เวลานะครับ ลูกค้าก็เนี่ยครับกดปุ่ม อย่างวันนี้วันที่2นะครับ เดือน2 เวลา 16 นาฬิกา นะครับ วันก็สามารถตั้งได้นะครับ ว่าจะเป็น วันเดือนปี หรือว่า ปีเดือนวันนะครับ แล้วแต่ ผู้ใช้สะดวก การตั้งค่าป้ายทะเบียนนะครับ ปิดเครื่องอัตโนมัติในกรณีที่ เปิดเครื่องทิ้งไว้แล้วไม่ได้ใช้นะครับกล้องก็จะปิดให้ การปิดเสียงปุ่ม การตั้งค่าภาษานะครับ นี่ก็ภาษาไทยค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ระบบบันทึกความถี่ Screen Saver ในกรณีที่ลูกค้าอยากจะปิดจอขณะที่ใช้งาน บันทึกนะครับ ตอนขับรถ ตั้งค่าไฟ IR นะครับ ระดับเสียงชดเชยแสงสมดุลสีขาวนะครับ ซึ่งเราตั้งเป็นอัตโนมัติได้ทั้งหมด การ format card นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็การ set D แล้วก็กดโอเค ก็จะเป็นการ format card อันนี้ก็กลับไปตั้งค่าเริ่มต้นของโรงงานนะครับ อันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน ของกล้องนะครับ ทีนี้เมื่อเราออกมาหน้าโหมดปกตินะครับ ในส่วนของการบันทึกวิดีโอ ก็จะอยู่ในส่วนของหน้านี้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนโหมดในส่วนของการบันทึกไปภาพนิ่งก็ให้กดปุ่มโอเค1ครั้งนะครับ ปุ่มโอเคจะอยู่ด้านขวา ครับ แล้วก็กดปุ่ม M คือเมนูนะครับ ค้าง ก็จะเปลี่ยนไปในส่วนของโหมดของการถ่ายภาพนิ่งนะครับ กด1ครั้งก็จะเป็นในส่วนของโหมดที่ไปดู playback ย้อนหลังจากตัวกล้องนะครับว่ามีอะไร บ้างบันทึกอะไรมาบ้างนะครับ กด1ครั้งก็จะเป็นการเล่น วิดีโอย้อนหลังนะครับ กดออก สามารถกรอได้แล้วก็ดูภาพนิ่งได้นะครับ สามารถลบได้ครับ ล็อกไฟล์ได้เล่นสไลด์ได้นะครับ กดปุ่ม M ค้าง1ครั้งนะครับเพื่อออกมาสู่หน้าจอปกติ ส่วนไฟ IR เนี่ยกดปุ่ม power 1ครั้งก็จะติดนะครับอัตโนมัติเลย ในส่วนของ SD card นะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างของเครื่องนะครับด้านซ้ายส่วนตัวนี้จะเป็นในส่วนของพอร์ต mini HDMI นะครับในการต่อภาพพอร์ตออกจอ ด้านซ้ายก็จะมีมาในส่วนของปุ่ม Reset แล้วก็ไมค์ในการบันทึกเสียงนะครับ ด้านบนจะมีแค่ปุ่ม power นะครับกับพอร์ต AV ในการต่อ นะครับ ส่วน SD card รุ่นนี้นะครับกล้อง รองรับได้ถึง64 จิกนะครับผม ก็ จุใจครับสำหรับการบันทึก